ที่รักฉันจริง คือเธอ
ผลนับคะแนนล่าสุดยังไม่เป็นทางการ คุณเพชรพิสุทธิ์ยังคะแนนนำโด่งที่ที่สองชนิดไม่เห็นฝุ่นเลยครับ และความคืบหน้าต่อไปจะรายงานให้ทราบผลเป็นระยะนะครับ
ทุกปีนะครับเราก็ได้ช่วยอุดหนุนซื้อดอกป๊อปปี้กันมาแล้ว ปีนี้พลาดได้อย่างไรนะครับ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นน้องๆนักศึกษาหรือรวมไปถึงนักแสดงดารารวมไปถึงคนทหารที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ช่วยอุดหนุนนะครับเพียงดอกละสิบบาทเท่านั้น
กูไม่มีวันยอมแพ้มึงแน่ไอ้เพชร
กลางๆ
ดูอะไรอยู่จ้ะพลอย
ถามได้ ก็ลุ้นผลเลือกตั้งของเพชรอยู่นะสิ แล้วนี่กลับมาทำไม ไม่อยู่รอดูผลที่พรรคหรอ
ช่วงเวลาสำคัญแบบเนี้ยพี่อยากอยู่กับคนในครอบครัวมากกว่า ก็เรามีกันอยู่แค่นี้เองนี่
ไม่ต้องมาทำซึ้งเลยถ้าเกิดว่าพลิกล็อกแล้วสอบตกขึ้นมานะพี่เพชรน่าดู คะแนนนำอยู่นะ
สวัสดีครับท่าน
มีอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวผมต้องรีบไปแสดงความยินดีกับเพชรพิสุทธิ์ครับ
ท่านครับ ท่านคงทราบเรื่องหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดือดร้อนจริงๆ ผมอยากจะขอความกรุณาจากท่าน ให้ท่านช่วยพูดกับไอ้ คุณเพชรพิสุทธิ์ให้หน่อยนะครับ ถ้าเขายอมถอนฟ้อง ผมจะได้มีเงินไปหมุนต่อชีวิตบ้าง
นี่มันเป็นปัญหาของคุณสองคน ให้ผมเข้าไปยุ่งเนี่ยให้พิสุทธิ์ที่ไม่ถอนงอกผมมาเหรอ
ไม่หรอกครับท่าน คุณป้าเพ็ญนับถือท่านมาก ถ้าท่านออกหน้า คุณเพชรต้องเกรงใจท่านแน่ๆนะครับท่าน รู้ว่าเห็นกับลุงของผมที่เคยรับใช้ท่านมาอย่างซื่อสัตย์ จะให้ผมกราบท่านก็ได้นะครับ
โอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกคุณ
ท่านจะช่วยผมแล้วใช่ไหมครับ
ผมก็อยากจะช่วยนะ แต่ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากคุณกับลุงของคุณที่ไปโกงเงินตระกูลพิสุทธิ์เขาก่อน ถ้าผมช่วยคุณเนี่ยแล้วผมจะตอบคำถามของประชาชนได้ยังไง
แต่ท่านครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคหลายคนเนี่ยต่างก็คาดหวังกับเพชรพิสุทธิ์ไว้มาก ตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่อยากมีปัญหาใคร ขอโทษทีนะเรื่องนี้ผมช่วยคุณไม่ได้จริงๆ
คาดหวังกันมากนะใช่ไหมมึง กูอยากจะรู้นะ ถ้ามันตายไป มึงจะคาดหวังอะไรได้อีก
รู้ผลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะพี่เพชร มุกกับพี่เสือก็ลุ้นอยู่ เมื่อคืนนี้โทรหาไม่ติดเลยนะคะ คงจะมีคนโทรไปแสดงความยินดีกันเยอะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านสส แค่นี้ก่อนนะคะพี่เพชร เดี๋ยวเจอกันที่งานค่ะ
โอ้ย ผัวก็เป็นเศรษฐี พี่ก็เป็นสอสอ ต่อไปอ่ะดิฉันคงต้องหวังพึ่งบารมีคุณท่านแล้วนะจุกคะ พักนี้ดวงขึ้นละกันนะยันหล่อน จู่ๆก็ได้เป็นน้องท่านสอสอแถมผัวยังรักยังหลงอีกต่างหากเอาชื่อไปใส่ให้ถึงพินัยกรรมเชอะทั้งที่แม่แท้ๆให้ไว้แค่เศษเงินเป็นแค่รายเดือน
ยังบ้าสมบัติไม่จบอีกเหรอพี่มิน วันๆเห็นเอาแต่ด่าเสือกับหนูมุกเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าอกตัญญูบ้างล่ะหลงเมียบ้างล่ะ ถามจริงๆเถอะพี่ ไอ้สิ่งที่พี่ทำกับพ่อกับแม่เนี่ย มันเรียกว่ากตัญญูนักหรือไง ได้ลูกอย่างไอ้เสือเนี่ยมันก็บุญแค่ไหนแล้ว
แนวร่วมเยอะแล้วกันนี่ยันหล่อนใช่สิฉันมาหัวเดียวกระเทียมรีบนี่ ใครมันจะฉอเลาะเจาะแจ๊ะเก่งอย่างหล่อนล่ะ
วันหลังก็ตอบกลับไปบ้างสิหนูมุก คนพันอย่างเงี้ยยิ่งยอมยิ่งได้ใจรู้ไหม
ช่างเถอะค่ะณรงค์มุกชินแล้วล่ะค่ะ เออแล้ว ณรงค์ไม่ไปงานพี่เพชรด้วยกันเหรอคะ
โอ้โหนี่จะให้น้าเดินกระเพกรอบงานเนี่ยให้อายคนเขาน่ะเหรอ น้าไม่ไปหรอก ฝากแสดงความยินดีกับคุณเพชรด้วยละกัน
ได้ค่ะณรงค์งั้นมุกไปก่อนนะคะ
อืม ถึงจะชิน แต่ถ้าโดนโจทย์อย่างนี้ทุกวันมันก็ไม่ไหวนะ จะจัดการกับพี่มินยังไงดี
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเชิญท่านข้างในก่อนเลยครับ ตามสบายเลยนะครับ
พี่เพชรคะท่านมาค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะเพชรนะ ต่อสู้กันมานานกว่าจะมีวันนี้ฉันภูมิใจแทนแม่เธอจริงๆ
ขอบคุณท่านมากครับ
ไหนวะ ไหนไหนวะสสคนใหม่ขอดูหน้าหน่อยสิวะ อยู่นี่เองสสคนใหม่ สวัสดีครับท่าน ผมต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาได้ยังไงไปตามรปภมาเร็วไป
ไงครับท่านสส แหม ราศีจับจังเลยนะครับ ก็อย่างว่า มีทั้งเงินมีทั้งตำแหน่ง แถมยังมีคนคอยล้อมหน้าล้อมหลังยกหางอีกต่างหาก คงสมใจเลยสิครับท่าน เฮ้ย
ท่านครับ
ปล่อยกู
เชิญข้างในดีกว่าครับ
กูเดินเองได้เว้ย
ดูดีๆนะ
เฮ้ยมึง เฮ้ย ไป มานี่เอ้ยปล่อยกู
พลอย พลอย พลอย
ไป มานี่
พลอยพูดกับพี่สิพลอย พลอย พลอยพลอย ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลหน่อย พลอย อยู่กับพี่ก่อนนะพลอยพลอย
คุณหมอคะ พี่สาวดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ
โชคดีนะครับ ที่กระสุนไม่โดนอวัยวะที่สำคัญ แต่ว่าคนไข้เนี่ยเสียเลือดมาก แล้วก็ทางโรงพยาบาลมีเลือดกรุ๊ปนี้อยู่ไม่พอ เออไม่ทราบว่าพวกคุณเนี่ยใครมีเลือดกรุ๊ปเดียวกับคุณพลอย และพร้อมที่บริจาคมั่งครับ
ผมเลือดกรุ๊ปเดียวกับคุณพ่อครับแต่พลอยเนี่ยกรุ๊ปเดียวกับคุณแม่แถมหายากซะด้วย
มุกเลือดกรุ๊ปเดียวกับคุณแม่ค่ะน่าจะช่วยพี่พลอยได้นะคะ
แต่น้องมุกร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะ จะให้เลือดไหวเหรอ
ตอนนี้ชีวิตพี่พลอยสำคัญกว่าเรื่องอื่นค่อยว่ากันที่หลังค่ะ บริจาคเลือดที่ไหนคะคุณหมอ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ที่บ้านมีกะลาหรือยังล่ะ จะได้เอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน แล้วก็จะช่วยประเดิมหยอดเงินให้สักสิบบาท
อ่ะเอาไป
อะไร ที่อยู่ใคร
ไอโยทิศ
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
มันน่าอย่างแก รู้จักคำว่ารักด้วยเหรอพี่เลี้ยงหมา มันก็ไม่รักแกหรอก
อย่างแกนะมีตัวเดียว
พี่ขอโทษนะจ๊ะ ที่โกหกน้องมุกว่าไม่เห็นสร้อยเส้นนี้ ทั้งๆที่ความจริง พี่เป็นคนแอบเก็บเอาไว้เอง
ฉันยังไม่ลอง